เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย พ่อเห็ดปวก พาหมามาย่าง พาหมาไปเยี่ยวเกือบเหยียบเห็ดปวก ป๊าดอลังการ ความสวยงามหลังฝนตก ธัมโมสังโฆใต้ต้นมะนาว โอ้ย เกือบเกือบพายหมาเหยียบ พูดอะ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง ดอกใหญ่เวอร์วัง เอาเธอจะเก็บส่วนไหนก่อน
ส่วนไหนก็ได้ อืม
วิซี่รอก่อนนะ วิซี่อย่าเพิ่งไปเลยอะ
โอ้โหอันนี้มัน
ว่าแม่นฉันเหยียบเราบอกเธอ ฉันมาซองเบิงที่จริงกับบ่เห็นนะนี่ ฉันมาซองเบิงบักนาว
ตกใจเบิด
กิ่งตอนมะนาวแหม
ตกใจเบิดนึกว่าบักนาวหล่นบักนาวมันก็หล่นเต็มพื้นแล้ว
ตอนบักนาวไว้ เมื่อเบิงว่ามันงอกย่างหลด
แสดงว่าทั้งเขานี่ก็ต้องหลายได้นี่เนาะ มื้อแลงมื้ออื่นนี่
โอ้ยเฮ็ดอันนั้นก็หลายเนาะ เฮ็ดอีหยังก็ฮึ
เฮ็ดดินเฮ็ดไข่
เฮ็ด เฮ็ดดินเนาะ เฮ็ดหน้าแหล่นะ โอ้ พุ่นฝั่งนั้นก็มีเธอพุ่นน่ะ
ใช่
ว้ายเธอมึงน่ะพุ่นน่ะ ดอกมันดอกอันตุ้มมันแหม เธอดูนี่สิ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
อืม
อย่าเหยียบเด้บิซี่
มากับพ่อมาไปเอามาไปผูกก่อนมา
บิซี่ บิซี่อย่าเฝ้า โอ้โห มีแต่ดอกงามๆเนาะ
โอ้ย บ่ได้เฮ้ย โอ้เนี่ยนี่นอนกิน ต้องหอยกินต้องเฝ้าเอา
ช่วงนี้ต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆ ที่พาชมแต่คลิปเห็ด เพราะว่าไปเจอทางไหนก็มีแต่เห็ดทั้งนั้น วันนี้ก็ไปขึ้น เขาเนาะ ข้างๆนี้นะ ได้เห็ดมาเต็มตะกร้าก็คือไม่อยาก <laughs> ไม่อยาก ไม่อยาก ไม่อยากลงคลิป เดี๋ยวจะว่าหาแต่เห็ด ไม่ทำอะไร วันนี้พาหมาออกเดิน เกือบเหยียบเห็ด โอ้ธรรมโมสังโฆ เดี๋ยวนะ เอาหมาไปผูกก่อนนะ เดี๋ยวมาใหม่
น้องป้องไปเก็บเห็ดปวก
ป๊าด พุดาเต็มเลยอ่ะ บ่มีหยังเนาะ มีแต่เห็ดเนาะ ใต้ต้นหมากนาวเด้อนี่ อันนั้นอ่ะ มันจะมีพุ่มหนึ่งอะ กลุ่มหนึ่งที่แบบว่า เฮไอดอก อะไรนะ ไอ
นั่นกำลังออก
หอยกินน่ะ
กำลังออกนะโอ้ อันนี้ก็หอยได้นี่หอยพุ่นน่ะ
เสียดายเนาะพวกแนว
หอยกินขาดเบิด
เพิ่งดอกใหญ่ๆ
เอาได้คือเก่าล่ะ เสียดายขาก็เอา
โอ้ยขาด
อืม เนี่ย
เนี่ย
อื้อหือ
อันนี้หอยกินหมดแล้วเนี่ย
หอย
หอยกินหมดแล้ว
หอยหลายหลาย
ตัดหญ้าเมื่อวานไม่เจอ
เมื่อก่อน ตอนอย่างเมื่อก่อน
มันอาจจะมีต้นน้อยมันดอกน้อยมันต้องเบิ่งอีกมืออื่นมันจะขึ้นมานะ คือแบบได้แบบนี้ก็คือโอเคอะเนาะ
เทิงเขานี่ก็ต้องมีด้วยนี่
หมดหรือยัง เอาหมดหรือยัง
หมดแล้ว
โอ้ยดอกใหญ่มาก เนี่ยค่ะ ท่านผู้ชม ธัมโมสังโฆ
อืม
ดอกใหญ่มาก
แม่นบ่
อ๋อ นี่ไงใช่อยู่ ดอกสวยมากเลย ดูโคนโคนมันเดี๋ยวดูดีๆ
หอยกิน
นั่นเห็นไหมหอยมันเป็น
ดีนะเนี่ยมันยังไม่เน่านะ มาเจอก่อนนี้เนาะ อืม
เนี่ยค่ะ เต็มตะกร้าเลย คือแบบว่าดอกสวยมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ คือกำลังงาม ถ้าสมมุติเป็นพรุ่งนี้ก็คงจะ เละแน่ เพราะว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันเลยค่ะ ตอนเช้าได้ขึ้นไปบนดอยแป๊บเดียว ดูดอกนี้ โดนกินไปซะแล้ว อันนี้เห็ดโคนออกที่สวนนะคะ ใต้ต้นมะนาวนะคะ ไม่ได้ไปหาไกลนะคะ
ค่ะหลังจากที่เราพบเห็ดโคนใต้ต้นมะนาวเราแล้ว เราคาดว่าที่บนดอยก็น่าจะมีเห็ดโคนออกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกชุกค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนดอยกันดีกว่าค่ะ
เก็บอย่างนั้น เก็บอย่างนั้น
เห็ดปากเห็ดปวก
พ่อเห็ดปวก
เห็ดปาก
ฟ้อนอ้อมแหมฟ้อนอ้อมแหม สวยเนาะพ่นนี่เนาะเนี่ยมีมอส มอสขึ้นไปหมดเลย มันคือเห็ดโคน มือคืองามแต่
เน่าซะตัดแล้วบ่เอาดอกเอาแต่ดอกมันก็ได้ดอก
พี่นะพี่นะ มาแล้วคุณมาแล้วเร็วๆเด้อ เร็วๆเด้อ มาหาเห็ดค่ะพี่น้อง ดูเห็ดได้เยอะมากเลย เต็มถุงหิ้ง
เจอเห็ดปวกค่ะ เห็ดโคน มาเจอเห็ดโคน เจอเห็ดโคน เต็มโพนเอาโลด
เออ
อืม ฟ้าวเอาย้านคนบ่พอ
ย้านคนเอานำบ่
อืม
ฟ้อนอ้อมแล้วบ่ เอาขามันคือบ่เอาใส่มันได้ถิ่มอีเล็ดนี่
อืม เน่า
โอ้
เฮ็ดหนูนะ บ่
ที่เหลือ
หึนี่แหละ
มาทันได้เอาอยู่
อืมหาก็ออกแล้วนี่เนาะออกเมื่อวานนี่
จั่งใดก็ เฒ่าเนาะ
อืม บ่เสียงดังบ่ได้ ย้านเพิ่นมาพ้อ หมดไปหลายพอหมดโอ้
หอยหอยกิน
หอยกระไร
เบิดแล้วบ่บัดนี้อันนั้นเรื่องอันนี้ยุ่มนั่นเบิ่งแล้วบ่
อืมอีก เบิ่งแล้ว
ถิ่มฮอดเสียมอ้าโธ่
ก็ได้
ที่ไหนครับพี่น้องเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนี้เนาะออกหลายๆเนาะเฮ็ดอันนี้เนาะ
เฮ็ดนาเศร้าหน้าหมองออกหลายแต่ว่าเฒ่า
เอาดอกงามๆมาให้เบิ่งก่อนแต่ว่าของฉันได้มีแต่ดอกอ่อนๆเด้อฉันเคลียร์เอา
หาไม่อีกที่หามันมีมีจะได้มีเด้อ
ข้ออีกแล้วพี่น้อง
ให้ปุ๋ยละหมู่หนึ่ง
ให้ปวกอีกแล้ว <laughs> พ่อนอมอีกก่อน <laughs> ผ้าดอกนั่นคือใหญ่แท้
มันแม่นบ่ล่ะ
แม่นแม่น
มันเป็นสีนี่
แม่นอยู่มันประมาณเด้อมื้อนี้เห็ดปวกล้วนๆเลย
หาเขาได้
อันน่ะดอกนั้นปังงางอยู่
แม่นบ่เฮ้ย
โอ้แต่ว่าหอยกินน่ะ
แม่นอุ๊
อ้อๆๆ
หอยหอยกิน
ขาดออกเบิดโอ้ยขาดออกเบิดเลย
โอ้โห พี่น่ะ
สุพรรณ
อืม
ฉันเฮ็ดต้นมันขาดออก
ที่จำเลยว่ามันอันนั้นหอยกินดอกมัน
บ่ต้องเอาดอกขามันเอาไว้มันเกิด
มันขาแข็งกูก็เอาเด้อระวังสกอร์เปียนเด้อหั่น
ใส่
อืม
อุ้ยย้านอันนี้มีดอกมีดอกอุ้ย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 
นี่สกอร์เปียนเห็นบ่ นี่นี่หงายท้องปังงางอยู่หั่น
โอ้สกอร์เปียนเฝ้า
หงายท้องปังงางอยู่หั่นน่ะ
ลอกคราบแล้วลอกคราบแล้วไปบ่ได้นี่
อืม
โอ้ย
กำลังสิเกิดได้นี่เฮ้ย
เฮ้ย
นี่ดิ
ดูเห็ดค่ะวันนี้ดูดูเห็ดไปแล้ววะหาคอนเห็ดนะคะ
อืมไม่ใช่ค่ะ
วันนี้ได้เห็ดเยอะเมื่อยละบ่นักบ่
นะ มันสิ